สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับนักกอล์ฟครับผมช่องกอล์ฟฟิชชิ่งครับผม ก็วันนี้มา ลุย อ่าหมายเดิมครับหมายใกล้บ้าน ก็ช่วงนี้กำลังมีตัวกินดีนะครับมาหมาย <coughs> คลองหนึ่ง ก็จะเป็นเส้นหลังโรงเรียนเสริมมิตรวิ่งขึ้นมาหา หลังวัดคุณหญิงครับผมผมตกอยู่ช่วงประมาณเสริมมิตรสปอร์ตคลับครับอยู่ตรงหน้าเสริมมิตรสปอร์ตคลับเลยตรงข้ามก็จะมีต้นจามจุรีต้นใหญ่ๆอยู่ ก็วันนี้เดี๋ยวมากับน้าสารอีกเช่นเคยครับก็เช่นเคยครับภารกิจหาออเดอร์ปลาเค็มเช่นเคยเพราะว่าช่วงนี้ ก็ ให้น้าสารทำปลาเค็มขายก็มีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆก็เลยต้องมาหา จุดที่มันกินจะจัดหน่อยที่มันใกล้หน่อยเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนครับเมื่อวันนี้คือมาอีกแล้ว อาทิตย์ที่แล้วเพิ่งวิ่งหนีฝนกันเดี๋ยวอาทิตย์นี้มาชมกันครับว่าจะมีผลงานแค่ไหนก็ <coughs> อาทิตย์ที่แล้วคลิปที่แล้วมากับเหยื่อบ้าตกปลาก็อาทิตย์นี้มากับเหยื่อนายศครับพอดีไปเจอนายศอยู่ฝั่งโน้นก็ไปขโมยเหยื่อนายศมาถุงหนึ่งเดี๋ยวมาลองดูส่วนเหยื่อที่เหลือกับน้าสารน่ะยังมีอยู่เพราะว่าผมเอาแค่มอไซค์มาผมเลยไม่ได้เอาอะไรมาเลย เหยื่อผสมใส่ถุงครับ ก็ลงเบ็ดไปแล้วผมเอามาแค่ห้าชุดพอเพราะว่าผมเอามอไซค์มาเดี๋ยววันนี้ไปลุ้นกันเลยครับผม นี่ครับลงเบ็ดไปแล้วครับผมอ่าฝั่งตรงข้ามก็จะมี นี่ครับ ต้นจามจุรีใหญ่ๆก็ส่วนมากนะนะหลายๆท่านก็จะตกอยู่โซนทางโน้นครับ อ่าตรงฝั่งตรงข้ามจะเป็นผักบุ้งอ่าผมมาลงตรงนี้เพราะว่าลานตรงนี้มันกว้างดี ผมก็เลยมาปักหลักตรงนี้ก่อนนะสารเดี๋ยววันนี้ก็คงต้อง กางเต็นท์หน่อยเอ้ย <coughs> กางผ้าใบหน่อยวันนี้ เดี๋ยวรอนะสารมาค่อยกางผ้าใบเพราะว่า ดูท่าฝนจะเล่นงานอีกวันนี้ เดี๋ยวไปติดตามลุ้นตามเชียร์กันเลยครับว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนวันนี้ ตัวแรกมาแล้วครับ สวยเลย ดึงคันไหลต่อหน้าต่อตาเลย สวยงามครับผมแต้มแรกมาแล้ว โอ้ดึงคันพุ่งต่อหน้าต่อตา นี่คันเล็กอยู่ครับผมคันยาวไม่น่าอยู่ เดี๋ยวรอดูก่อน ดูครับหมาอีกแล้วโอ้โหนี่ เพิ่งจะลงเบ็ดไปเนี่ยยังไม่ทันได้ตกปลาเลยเนี่ย เนี่ยคันนี้ปลาก็กินครับ โอ้ เดี๋ยวต้องทำที่หลบฝนกันก่อนครับ มันมาอีกแล้วโอ้ตาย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 นี่ครับดูครับฝนตกเละ เละอีกแล้ววันนี้เฮ้ยปลากินคันนั้นวะ นี่ครับ ดูดูสูตรทำบาร์ใหม่ก่อนนะสาร ปักลงมาแม่งแต่ข้างล่างนู้น นี่ นี่ครับขึ้นมาข้างบนแล้วครับไม่ไหวครับข้างล่างเละ ดูเลยน้ำยังขังอยู่ นี่เดี๋ยวมาชมกันต่อครับผมมาชมข้างบนกันในนี้ ไม่ลงแรงล่างอยู่ข้างบนนี่แหละ
ฝนมาพักหนึ่งแล้ว
เออ ฝนตกเกือบชั่วโมงอะเมื่อกี้ โอ้โห ทำไงวะไม่ยอมดีเลยวะเฮ้ยไม่ไม่มีคันขึ้นว่ะตรงเนี้ย ต้นอย่างนี้ว่ะ อุ้ยรุด
แรงเลยครับ
โอ้ยนี่ครับตัวดีเลยครับผม กดคันหนึ่งแรงเมื่อกี้ แหงแป๊ดมาเลยสวยงามไม่รู้คันไหนกินอีกเมื่อกี้ โอ้ยขึ้นผัก โอ้โห กดโคตรแรง
กดอย่างแรงแล้วไม่เน้นตัวใหญ่เอาแค่นี้พอ
อันนี้ปลาเค็มอันนี้ปลาเค็ม
โอ้ โห
โย นี่ นี่ครับ สารชอบนี่ ชอบนักแลรุ่นเนี้ย เฮ้ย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 คันนี้คันนี้คันนี้นี่ คันนี้ โอ้โหลอยครับลอย ลอยมาเลย ลอยมาเลยครับ กินกระจายนี่ มา โยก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  โยกโยก โยกครับโยก
นี่ก็วิ่งร้านแอร์วิ่งงั้นในกรุงเทพอ่ะอ๋อ
เหมือนเหมือนนี่นี่ว่ะเหมือนเป็นพวก service เหมือนพวกดาวิไนเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเปิดดูเปิดดู โอ้ยกดขันพุ่งครับโอ้โหเฮ้ยตัวสวย
อุ้ย สวยครับ
อัดมาเลยอัดมาเลย อัดเลยอัดเลยยกเลย ยกเลย ยกเร็วโอ้ยยกดิยกดิยกดิ
โอ้โห
โอ้ย เปิดดู
ดูครับ
โอ้โห
ไซส์ คัน
ขันพุ่งขันพุ่ง โอ้
โอ้กินจัดจริงครับ
เออหลังฝนตกกินจัดจริงเลย ดูเลยเบ็ดยังกองอยู่ยังไม่ได้ตีเหยื่อเลยโชว์หน่อยเอ้ย
เบ็ดพังครับวันนี้
กำลังจะขยับคันเบ็ด ปลากินเฉย
ไม่
โอ้ย นี่ครับ กินคามือเขาเรียกกินคามือ โอ้โห เลยอะ
คันที่สอง เอาเลยเปิดกล้องแล้ว
ตีนะ เฮ้ยขันก็กินว่ะขันแรก แม่ เสียอย่างเดียวว่าตรงตรงนี้มันต้นนี่ โอ้หลุดเฮ้ยอยู่เว้ยไม่นึกว่าหลุด เสียต้น นี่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  นี่ ไอ้ครับ ทีละสองตัวเลย เป็นไงล่ะ แดดออกแล้วไหมล่ะทีนี้ ตัว กดขันยังแรงดูตัว เนี่ยไซส์เนี้ยนะสารชอบ กดยับเลยว่ะ เฮ้ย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  โอ้โห
ตะเพียนทอง มาแล้วครับโอ้โห ตะเพียนอีกแล้วครับ วันนี้สายขาว
อ๋อ นี่ นี่ ใส่ปลาเค็มครับวันนี้ เรามาตามล่าใส่ปลาเค็มเฮ้ยคำนั้นก็กินนะ
ยาววะ
ยาวนะ เอาปลดอันนี้ดิ เฮ้ยถึงมาเลยเว้ย ลอยมาเลยครับ
จะถล่มเราแล้วครับ
เฮ้ยสดนี่ นี่เอาปลด ร้อนเลยตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ยขับนี้ก็ดีเว้ย
พอจะกินก็กิน
อย่างนี้
หมดจะกินก็กินพร้อมกัน
กินก็กินเลย กินจัด นี่ เป็นไงครับเป็นไง
ปลาคู่
กินทีละสองตัวสองตัวสองตัวโอ้โหร้อนตอนนี้
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
วิ่งแล้ว เฮ้ยก็ตัวดีนะทางนู้นหน่อย
อืม
สวยงามครับผม เออ แดดมาแล้วทีเนี้ย เมื่อเช้านี่ฝน ตอนนี้แดดทีเนี้ยโอ้ตายไม่ขึ้นมาคันเนี้ย อะไรวะ นั่นแหละสองคันที่หย่อนอยู่นั่นน่ะ โอ้โหคันยาวกดแล้วอืมเอาแล้วครับ นาสารบอกบรรลัยแล้วตอนเนี้ยไม่ใช่บันเทิงนะ โอ้ โอ้คันยาวอีกครับคันยาวอีก เออ โอ้โห หนึ่งทีสามสี่คัน
สามคันสี่คันแทบไม่ทันแล้วครับ
วัดได้ไม่ทัน ตีลงเป็นจริง ดูดูครับดูดู ดูครับดูดู ตีลงเป็นกิน
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย นี่ แดดออกปุ๊บไอ้สับทีละสองตัว
แดดออก สองตัวเลยเป็นไงโอ้โห ทันกันแล้วทีนี้ตายแล้ว
เรียบร้อย
เหยื่อเพิ่งจะตีลงไป
ปิดตำราไง นี่ครับ สวยๆเลย เหยื่อไม่แตกแตกกระจุยกระจายอ้าวกินขนม ไม่นั่งเลยหรือไงวะ ไม่ขึ้นวะ ไม่ขึ้นวะไม่ขึ้นวะ ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
หืม
แดงแป๊ดแดงแป๊ดมาเลย นี่ครับ เนี่ยตัวดีทั้งนั้นเลยเนี่ย หลังจากฝนตก อยากคันพุ่งอ่ะอยากคันพุ่งอ่ะ
ไม่มี
ฮะ อะไรวะ
ไม่มีไหม
อืม อืม ใช้ดีใช้ดี ของแท้วันนี้ของแท้
กินจัด
ดูตัวกันครับโอ้ดึงพันพุ่งเลย เฮ้ยหลุดหลุดหลุด เฮ้ยตัวสวยเลยอ่ะโอ้โห
ได้เลยครับตัวนี้
ว้าแล้วดึงคันพุ่งเลยอ่ะ
หนึ่งคันแทบพุ่งเลยอะ ดูก่อนโอ้ฝ่ามือเลย
สวยงามเลยอ่ะ เฮ้ยจริงว่ะ อุ้ยโอ้ย โอ้ย
มาอีกแล้ว
โอ้โหตัวโคตรสวย
ตัว น่าจะโดนเบ็ดมาแล้วเนี่ยปากแกว่งขาด
ตัวโคตรใหญ่อ่ะโอ้โห สวยงามครับผม โอ้โหกดคันอย่างแรงมาดูมาดูตัวนะ กดโอ้ทิ้งคันเบ็ดเลยอ่ะ <laughs> สารทิ้งคันเบ็ดเลยโอเค โอ้ย
ใส
โอ้โหดูใสครับโอ้โห
จำๆเลยครับนี่
แจ่มแจ่มครับแจ่มทั้งนั้นเลย ยังปล่อยให้โซโล่คนเดียวเลยตอนนี้ เหนื่อยนั่งพักก่อน ร้อนตีนไม่ใช่อะไรนะมีรองเท้าใส่
ดูครับกินติดๆกันเลย
นี่โอ้โห นู่นเบ็ดยังทิ้งอยู่ข้างบนอยู่เลย ตอนนี้กินว่ะ นี่เขาเรียกว่าเหยื่อไม่แตกแดกกระจาย ผมจะตีเหยื่อลงไปเพิ่งจะวางมือ <laughs> ยังไม่ทันได้ ไม่ทันได้ทำอะไรเลย โอ้ยโห
ไป
ไปดีเลย
ดูเลย
ดูดูครับ นี่สวยงาม
เฮ้ย
เฮ้ย
หลุด
โอ้โห
วัดแรงไป
วัดยังกับวัดไอโด มาก เฮ้ยเฮ้ย ลอยละล่องล่องละลอยมาแล้ว โอ้โห ตีคันหนึ่งคันหนึ่งกิน วัดจนเหนื่อย
ชั่วโมงนี้เราต้องรีบครับเพราะข้างหลังเราเหมือนจะมาอีกแล้ว
หนวลกำลังจะมาอีกแล้ว มืดมาจริงแล้วนะ
เมื่อเช้าช่วงช่วงเช้านั้นก็โดนไปรอบนึงแล้ว <laughs> รอบนี้มาอีกแล้ว
โดนจนได้ย้ายสำมะโนครัวขึ้นมาอยู่ข้างบนน่ะ พุ่ง
ตามคำเรียกร้อง
หัว มาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตึงว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยิบตัวดี ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น
มี มีไซส์ครับมีไซส์โอ้โห
เป็นเล่น โอ้โห โอ้โห โอ้ ดูครับโอ้ย ตัวใหญ่ โอ้นึกว่าปลาเล็กเมื่อกี้โอ้โห
กินเบาๆนะ
เออ กินเบาๆอ่ะ เอาขึ้นมาตีใหม่ทั้งนั้น นี่ผมจะตีลงไปเฮ้ยอยู่
หมุนมาเลยครับหมุนมาแล้วหมุนมาแล้ว
เฮ้ เพิ่งจะตีลงไปโห สุดจัด
ไปแล้วครับ ลูกเกิด
สุดจัด
จัดเพิ่งจะตีลงไป
ได้พ่อมันมาแล้วก็เอาลูกมันมาตามทีเนี้ย เฮ้ยสองคันเลยเฮ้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 ย เฮ้ยมีไซส์ครับ เฮ้ยคันเล็กก็กิน
พัน ตัวนี้ไม่เหรอ
โอ้โหตัวนี้สวยสวยสวย อ่าคันเล็กกินครับผม เฮ้ยเอ้ย สามคันเอา เอาเอา โอ้ย
อันนี้ลูก
เฮ้ยคันเล็กตัวดีนะเมื่อกี้นะ เรียบร้อยครับกินสามได้สอง ไปทิ้งคันเล็กกันแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยหลุด
เฮ้ย อะไรวะ
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับอุ้ยวิ่งป่าวิ่ง
เออ รอดใหม่รอด
อยู่
นี่ต้องอยู่สิครับ นี่ ของแท้ของแท้
มาแล้วไซส์ปลาเค็ม
ของแท้ โอ้โหแบตจะหมดแล้วว่ะ
เฮ้ยไม่อยู่
เฮ้ย สุดยอด
อื้อหือ
อุ้ย
ไปดิ
ไอ้คำนั้นก็กินแล้วนะ เร็วไอ้สวยเลย
หรือดิไปเอากันนั้นขึ้น เออ
ทำไมผอมมาตัวนี้ เนาะ
เฮ้ย ปลาพิการเปล่าวะ
ปลาช็อตปลาช็อต เฮ้ยคันนั้นก็กินนะคันดำคันดำปล่อยเลย เออคันดำเอาไปวางไว้นั่นกินเฉย <laughs> เอาวางไว้นี่ไม่กิน
มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว โอ้โห
ไหลก่อน
ปากฉีกไปแล้ว นี่ครับโห นี่เก็บของกันหมดแล้วนี่ผมก็เก็บของแล้ว นี่หลังจากไปลุยฟ้าฝนกันมาเปิดดิ ถัง นี่ครับเต็มถังนี่ตัวใหญ่ๆก็มี นี่ไซส์ใหญ่ไซส์สวยๆ
อยู่ข้างล่างก็ยัง
อยู่ข้างล่างก็เยอะครับนี่
ไซส์นี้ก็โอเคนะ
นี่ นี่วันนี้ ขอเต็มถังครับ เจ๊นกสั่งมาจัดให้ไอ้ ภารกิจล่าปลาเค็มครับวันนี้ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมกับน้าสารก็คงต้องลาแล้วครับเดี๋ยว คลิปหน้า ก็อาจจะมาที่เดิมนี่แหละเพราะว่าปลากำลังกิน สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาแล้วครับไปแล้ว